นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยละเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยกับผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero กันเช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch สองจุดหนึ่ง กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch สองจุดหนึ่ง ก็ได้มีการเพิ่มทางฝั่งของตัวละครเพิ่มเข้าใหม่ถึง สอง ตัว แล้วก็จะมีทางฝั่งของกิจกรรมแล้วก็พื้นที่ใหม่ที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้ด้วยเนาะสำหรับพื้นที่ใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นชายหาดแล้วก็รีสอร์ทนะซึ่งหน้าตามันก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะสำหรับ minimap ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง map นี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราได้ทำกันด้วยฮะซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรม patch นี้ค่อนข้างที่จะเยอะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมเนี่ยมีอะไรกันบ้างอะเนาะอ่ะสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของในเรื่องหลักเนาะที่เขาเพิ่มเข้าใหม่อ่ะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมถาวรซึ่งของรางวัลก็มีจำกัดด้วยฮะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะผมแนะนำให้รีบกันมาเล่นแล้วก็รับของรางวัลกันดีกว่าเพราะว่าได้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเนาะซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยสำหรับใครที่เล่นจบเนี่ยก็จะได้ทางฝั่งของ skin ของตัวไวส์แล้วก็ตัวเบลเลยเนาะซึ่ง skin ของไวส์ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยฮะก็ทำออกมาได้คง concept ฤดูร้อนอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ skin แล้วก็ของตัวเบลก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะก็โอเคทำออกมาได้สวยแล้วก็เซ็กซี่ในระดับหนึ่งเนาะสำหรับตัวเบลอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้อ่ะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมที่มีแยกย่อยออกมาอีกสามกิจกรรมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างอะเนาะอ่ะสำหรับหน้าตากิจกรรมมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ทำออกมาได้ interface ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่ระดับหนึ่งนะอ่ะแล้วก็จะมีสองตัวละครใหม่เนาะอย่างที่ผมว่าก็จะเป็นทางฝั่งของตัว Yuzuha แล้วก็ตัวน้องอลิสเลยเนาะก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ ซึ่งทั้งสองคนที่เพิ่งได้รับการเข้ามาเนี่ยก็ได้รับ skin ใหม่ของช่วงฤดูร้อนไปเลยก็ทำออกมาได้สวยงามอยู่ในระดับหนึ่งนะแล้วพูดถึงกิจกรรมกันหน่อยดีกว่าสำหรับกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมยิงเป้ารอบเกาะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะให้เราไปยิงเป้าฮะแล้วก็จะมีลูกเล่นทางฝั่งของกระสุนให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะซึ่งแต่ละกระสุนเนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ลูกเล่นที่ไม่เหมือนกันด้วยอ่าว่าก็จะเป็นประมาณนี้ก็ทำออกมาได้สนุกแล้วก็เล่นได้เพลินๆอยู่ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ต่อมากิจกรรมที่สองก็จะเป็นกิจกรรมตกปลากลางทะเล ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีโซนให้เราตกปลาได้ถึงหกโซนเลยหลักๆ แล้วมันจะให้เราตกปลาแล้วก็สะสมปลาส่วนใหญ่ฮะซึ่งเราก็สามารถจับปลาพวกนี้เอามาไปบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้นั่นเองเนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งหลักๆ แล้วอัลบั้มที่ผมตกปลาได้ก็มีเป็นประมาณนี้นะโดยรวมแล้วก็ตกได้มาเยอะอยู่ในระดับหนึ่งอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมโต้คลื่นทะเลเดือด โดยรวมแล้วกิจกรรมนี้ก็จะเหมือนทางฝั่งของซีซ่าเลยนะที่ให้เราไปแว้นมอไซค์ฮะแต่อันนี้มาเปลี่ยนเป็นแว้นบอร์ดแทน อ่ะก็คือให้เรามาโต้คลื่นนั่นแหละเอาง่ายๆเนาะก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เล่นได้สนุกแล้วก็เพลินๆฮะแล้วก็แต่ละบอร์ดก็จะมีความสามารถแล้วก็ความเร็วที่ไม่เหมือนกันด้วยเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้อ่ะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องด้วยเนาะซึ่งเนื้อเรื่องก็ทำมาได้ดีมากแล้วก็ตัดจบได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยอ่ะเออค่อนข้างที่จะ happy ending มากเป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เล่นได้เพลินๆฮะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ relax ก็แล้วกันนะเนาะอ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำหรับกิจกรรมเนี่ยก็สามารถข้ามเนื้อเรื่องหลักเพื่อที่จะมาเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะสำหรับกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมชื่อว่าตำนานแผงปลาที่เลิศที่สุด ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่มายืนอยู่ณตรงนี้เลยฮะอ่ะซึ่งมันก็จะให้เราไปผลาญแบตเตอรี่เพื่อจะเอามาแลกเป็นเปลือกหอย แล้วก็เอามาแลกกับของรางวัลที่มันมีมาให้เนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ฮะหลักๆแล้วกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมผลาญแบตเตอรี่เพื่อแลกกับเปลือกหอยแล้วก็เอามาปลดล็อกช่องแต่ละช่องเพื่อแลกกับของรางวัลเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แอบเห็นชาร์กบูโดนห้อยหัวก็ <laughs> น่าสงสาร แอบดูมึนหัว ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของตัวละครที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาถึงสองตัวที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะก็จะเป็นทางฝั่งของตัวยูซุฮะอ่าแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมันก็จะเป็นทางฝั่งของตัวอลิสด้วย ซึ่งตัวอลิสเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันนะเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวยูซุฮะกันแล้วกันนะเนาะสำหรับตัวยูซุฮะเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละคร support กายภาพที่เป็นหนึ่งตัวละครที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะในมุมมองผมหลังจากที่ได้ลอง test ไปเอาว่าเดี๋ยวเราค่อยลง detail เชิงลึกที่หลังก็แล้วกันตอนที่เรา test ตัวละครนะเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมทั้งหมด patch นี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันหน้า YouTube Official แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมด patch นี้มีอะไรกันบ้างนะก็บอกเลยว่ากิจกรรมก็นั่นแหละมันทุก patch นะเยอะเยอะมาก อ่ะสำหรับกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักที่ผมได้ทัวร์ไปข้างต้นนะเนาะซึ่งผมก็ข้ามทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักเพื่อที่จะมาเล่นทางฝั่งของตัวกิจกรรมแหละ เอาง่ายๆคือเนื้อเรื่องหลักยังไม่ได้เสพเลยอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีทางฝั่งของ skin ที่ได้รับการเพิ่มเข้าใหม่ก็จะเป็นทางฝั่งของตัวยูซึฮะเลย ก็เป็น สอง ตัวละครที่ได้รับการเข้าใหม่แล้วก็ได้ skin โดยตรงเลยนะ <laughs> ก็จะเป็นทางฝั่งของตัวยูซุฮะแล้วก็ตัวน้องอลิสเลยที่ได้รับ skin เข้ามา ก็บอกตามตรงเลยว่า skin ก็ทำออกมาได้สวยงามมาก แล้วก็ผมชอบเข็มขัดตรงหน้าท้องตรงของน้องอลิสมากเลย <laughs> เพราะว่าเข็มขัดน้องมันบอกอารมณ์น้องด้วยเนาะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของตัวเบลระไวที่ได้รับ skin ใหม่เนาะ ก็ skin ก็ทำออกมาได้สวยงามเลิศหรูอยู่ในระดับหนึ่งอ่าก็นั่นแหละคงคอนเซปต์ฤดูร้อนเนี่ยแล้วก็ต่อมา สอง ตัวละครที่ได้รับการเพิ่มเข้าใหม่ก็จะเป็นทางฝั่งยูซุฮะแล้วก็อาริส <laughs> ลิ้นเกือบพันเมื่อกี้ ชื่อน้องอ่านแบบค่อนข้างที่จะยาวมาก ตัวน้องยูซุฮะนะถ้าอ่านชื่อเต็มอ่าซึ่งน้องอลิสก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะเป็นน้องกระต่ายอ่าต่อมาก็จะเป็นของ W Engine ประจำตัวน้องสองคนเลยอ่าก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้สำหรับตัวน้องอลิสก็จะเป็นตัว Anomaly อ่า Anomaly กายภาพ แล้วก็ทางฝั่งของแบงบูใหม่ก็จะเป็น <laughs> เซรามูนเซรามูนแบงบู อ่าว่าก็มีหน้าตาเป็นประมาณนี้แหละอ่าผมไม่รู้ว่าโจมตีเป็นธาตุอะไรด้วยเนาะ <laughs> น่าจะเป็นธาตุอีเทอร์หรือเปล่าผมก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะยังไม่ได้เปิดเลยอ่าแล้วก็จะเป็น login รายวันสิบ roll ประมาณนี้อ่าแล้วก็ login สิบ roll แบงบูก็จะมีทางฝั่งของกิจกรรมที่ผมได้ทัวร์ไปข้างต้นนะเนาะซึ่งหน้าตากิจกรรมมันก็จะมีลูกเล่นเป็นประมาณนี้เลยท่านผู้ชมอ่าซึ่งก็ทำมาได้สนุกแล้วก็เล่นได้เพลินอยู่นะครับหนึ่งสำหรับกิจกรรมนี้ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมยิงเป้ารอบเกาะที่ผมว่าไปข้างต้นแหละอ่าก็เล่นได้เพลินๆนะอ่านี่ก็เป็นกิจกรรมโต้คลื่นทะเลเดือดก็จะเป็น feeling เดียวกับตอนที่เราเล่นซีซ่าเลยเนาะอ่าขับมอไซค์แบนกับซีซ่าคือสนุกมากสำหรับกิจกรรมนี้จากที่ผมได้ลองเล่นนะนะแล้วก็จะมีทางฝั่งของตกปลาอ่าซึ่งตกปลามันก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็จะมีทางฝั่งของตัว Yuzuha แล้วก็น้องอลิสที่มาคอยเชียร์อยู่ข้างๆด้วยนะถามว่ามันทำอะไรได้นอกจากยืนเชียร์ก็คือมันสามารถเอามายืน buff ให้เราได้ฮะก็คือมันจะได้ buff ในการช่วยตกปลาอะไรพวกนี้ด้วยเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้อ่าซึ่งเราก็สามารถเอาปลามาใส่ในตู้พิพิธภัณฑ์ได้ก็เป็นประมาณเมื่อกี้เลยเนาะก็ทำมาได้ดูดีแล้วก็สวยอยู่ระดับหนึ่งสำหรับพิพิธภัณฑ์โอเคต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมที่นั่นนะฮะ ที เอฟ ที อีกแล้ว <laughs> เพิ่งหนี ที เอฟ ที จากเกนชินดันมาเจอ ที เอฟ ที จากเซเลตนั่นแหละฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็คือเอาแบงบูมมาชนกันน่ะนะ ที เอฟ ที อ่ะ <laughs> อ่าว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ณปัจจุบันที่ผมอ่านอยู่ตอนนี้ยังไม่มาเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอะไรเนาะอ่ะสำหรับต่อมานี่ก็จะเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ณปัจจุบันที่ผมอ่านตอนนี้ก็ยังไม่มาเช่นกันนะแต่มันชื่อมันก็ <laughs> แอบสะดุดชื่ออยู่ก็คือ JoJo Space Mystery แต่ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะดูทรงแล้วก็น่าเป็นกิจกรรมกึ่งๆ puzzle แล้วก็ <laughs> แอบมีเนื้อเรื่องฮาๆเล็กน้อยแหละดูทรงแล้วถ้าเป็นในแบงบูนี่เนื้อเรื่องคงเอาฮากันได้อยู่แล้วอ่ะก็เป็นกิจกรรมแล้วก็น่าจะเป็นประมาณนี้เป็นคล้ายๆ puzzle เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็กิจกรรมต่อมาอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เรามานั่งต่อจิ๊กซอว์กันอีกแล้วมันกลับมาแล้วฮะอ่ากิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ก็นั่นแหละเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยมีอะไรมาก <laughs> ใช้สมองนิดหน่อยเล่นได้เพลินๆอ่าต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่ได้ทัวร์ไปข้างต้นแล้วเช่นกันฮะก็เป็นกิจกรรมไอ้แผงขายปลาแหละอ่าก็เป็นประมาณนี้อ่าแล้วเราก็จะได้ของรางวัลเป็นประมาณนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยมีอะไรมากก็สบายๆชิวๆฮะอ่าแล้วก็คอนเทนต์ใหม่เนาะสำหรับคอนเทนต์ใหม่อันนี้ก็จะเป็นหอคอยท้าทายที่เขาเพิ่มเข้ามาบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ไปเล่นก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะสำหรับคอนเทนต์ใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกนะเล่นได้เพลินๆสำหรับใครที่อยากท้าทายนะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้อ่าแล้วก็ของ drop คูณสองประมาณนี้เนาะไม่ค่อยมีอะไรมากก็เออใช่ฮะ patch นี้มีบอสใหม่แล้วอ่าซึ่งน่าจะเป็นบอสที่โผล่มาในเนื้อเรื่องหลักด้วยแหละอ่าซึ่งปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้เล่นนะว่าไอ้บอสตัวนี้นี่มีหน้าตาเป็นอะไรยังไงเนาะอ่าโอเคเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดของ Zenless Zone Zero บอกเลยว่ากิจกรรมเยอะแล้วก็แน่นอยู่พอสมควรเนาะสำหรับ patch สองจุดหนึ่งแล้วก็บอกตามตรงเลยว่าเป็น patch ที่ relax อ่าแล้วก็ในเรื่องผมยังไม่ได้เล่นในเรื่องก็อาจจะตึงอยู่พอสมควรแหละ อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดของ Zenless Zone Zero อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทัวร์ทางฝั่งของตัว Yuzuha กันเลยดีกว่าว่า gameplay ของนางเนี่ยเป็นยังไงเนาะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง test ทางฝั่งของตัว Yuzuha แล้วสำหรับตัว Yuzuha ก็จะเป็นตัวละคร support แล้วก็เป็นธาตุกายภาพด้วยเนาะซึ่งสไตล์การเล่นของนางก็จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละคร support จ๋าเลยก็คือกด E แล้วก็สับตัวละครตัวอื่นมานั่นเอง แล้วก็ Yuzuha ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถช่วยแปะธาตุได้ด้วยนั่นเองเนาะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้
なめないで。
ซึ่งตัว Yuzuha เนี่ยถามว่าช่วยแปะธาตุได้ยังไงเป็นตัวกายภาพนี่ใช่ฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นความสามารถของ stack ของตัว Yuzuha ฮะซึ่งตัว Yuzuha เนี่ยมันจะมี stack ซ้ายบนอยู่หก stack ซึ่ง stack เนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่ว่ามันจะช่วยออกมาโจมตีฮะอ่าใช่ฮะซึ่งทุกครั้งที่ stack ลดก็จะเป็นทุกครั้งที่ฝั่งของตัว Yuzuha เนี่ยออกมาช่วยโจมตีเยอะนั่นเองฮะอ่า
うん、雲一つない。
ซึ่งทุกครั้งที่เราสับตัวละครตัวไหนมาเล่นเนี่ยตัว
いい。虫けらには地べたがお似合いです。
Yuzuha ก็จะทำการแปะธาตุนั้นไปเลยนั่นเองนะเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้นะอย่างที่เห็นไปเนาะอ่ะซึ่งเรามาลอง test กันในจริงกันเลยดีกว่าฮะซึ่งสไตล์การเล่นของ Yuzuha ก็จะเป็นประมาณนี้
オーライ、いたずら
อ่ะแล้วก็สับตัวอื่นมาเล่น อ่าแล้วก็ให้ตัว Yuzuha ออกโจมตีแล้วก็แปะธาตุ
クラクレするよ。
ประมาณนี้นะอ่าซึ่งจะสังเกตได้ว่าตัว Yuzuha เนี่ยจะแปะธาตุให้กับเราเลย ไม่ว่าเราจะสับตัวละครตัวไหนเนี่ยตัว Yuzuha ก็จะแปะธาตุนั้นให้กับตัวละครที่เราเล่นอยู่นั่นเองเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ช่วยแปะธาตุได้ดีมากเลยนะ ถ้าใครเล่นทีม Anomaly เนี่ยผมแนะนำให้เปิดเถอะ Yuzuha เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆเลยนะสำหรับตัว
裾が汚れます。
Yuzuha
ほう。
แล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ line up ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากก็คือกด E แล้วก็สับตัวอื่นมาเล่นเพียงแค่นั้นเองเนาะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่บอกตามตรงแล้วว่าเออถ้าใครเล่น
ハエトン様のために。
Anomaly อ่ะเปิดเถอะ <laughs> เป็นหนึ่งตัวละครที่ช่วยแปะธาตุทำให้เกิดสถานะธาตุระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวมาก
お気の毒様。
ถ้าใครมี Yuzuha เนี่ยผมแนะนำก็ควรเล่นกับทีม Anomaly บอกเลยว่า ตัวทางฝั่งของตัว
不潔ですね。
Yuzuha เนี่ยจะดึงประสิทธิภาพของทีม Anomaly ได้ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่ในระดับหนึ่งนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเอาว่าเปิดเลยฮะ
私とファエトーン様の邪魔をしないで。
Yuzuha มันเป็นตัวละครที่มันเป็นตัวละคร support ที่ดีจริงๆอ่า ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองฮะสำหรับตัว Yuzuha อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Yuzuha กันหน่อยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Yuzuha กันหน่อยดีกว่าเนาะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดมากเลยเนาะสำหรับข้อดีของตัว Yuzuha เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เขาสามารถช่วยแปะธาตุให้กับทีมได้ด้วยนั่นเองเนาะบอกตามตรงเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่แปะธาตุได้แบบทุกทีมเลยไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นทีมไหนเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า Yuzuha เนี่ยก็สามารถแปะธาตุที่ค่อนข้างที่จะไวมากอยู่ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็ patch ที่เนี่ยมีการ rerun ของตัวมิยาบิด้วยบอกเลยว่าการมาของมิยาบิเนี่ยก็เล่นกับ Yuzuha ได้เหมือนกันก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีของตัว Yuzuha นะก็เอาง่ายๆเป็นโดยรวมแล้วเป็นตัวละคร support ในการช่วยแปะธาตุค่อนข้างที่จะดีซึ่งมันก็จะช่วยในการทางฝั่งของตัวละครพวก Anomaly ที่ต้องเน้นเก็บ stack ธาตุให้มันเยอะๆเพื่อที่จะระเบิด damage ธาตุออกมาเนาะบอกตามตรงเลยว่าถ้าคุณมี Yuzuha เนี่ยแล้วก็มีตัว Anomaly สักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเจนโด หรือจะเป็นทางฝั่งของมิยาบิหรือไม่ก็ทางฝั่งของยี่ฉวนบอกตามตรงเลยว่าสามตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสามารถดึงประสิทธิภาพผ่านทางยูซุฮะได้เลยนั่นเองเนาะสามารถทำให้เก็บ stack ทางฝั่งของตัวธาตุได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ละกันสำหรับข้อดีของตัวยูซุฮะนะบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆอยู่ในระดับหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตัวยูซุฮะสำหรับตัวยูซุฮะเนี่ยข้อเสียมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากเลยนอกจากการเก็บ stack เนาะถ้า stack หมดเนี่ยก็ต้องมานั่งเก็บใหม่นั่นเองมีเพียงแค่นั้นเลยท่านผู้ชมนี่คือข้อเสียอ่ะนี่คือข้อเสียจากที่ผมมองแบบตามเนื้อผ้านะคือมีเพียงแค่นั้นเลยท่านผู้ชมก็คือต้อง <laughs> ต้องเก็บ stack ใหม่เออเนี่ยแหละนี่คือข้อดีข้อเสียทั้งหมดจากที่ผมมองแบบคร่าวๆนะถ้าใครมีข้อดีข้อเสียอันไหนที่เพิ่มเติมก็สามารถเป็นใต้คอมเมนต์ได้เนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะจากที่ผมมองจากคาซึฮะแบบคร่าวๆแล้วก็โดยรวมทั้งหมดเนาะก็โดยรวมแล้วเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากอยู่ระดับหนึ่งโดยรวมแล้วนะแล้วก็ถ้าใครเล่นทีม Anomaly แนะนำผมพูดหลายครั้งแล้ว <laughs> เปิดเถอะ เออเปิดเถอะยูซุฮะเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากเอาว่าก็เป็นประมาณนี้กันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปที่ตู้กาชาของ patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะโอเคตอนนี้เราก็อยู่หน้าตู้กาชาของ patch นี้แล้วเอาจริงเนี่ยผมอยากเก็บงบเอาไว้เปิดอลิสด้วยนะแต่แบบ <laughs> นั่นแหละถ้าคุณเปิดทางฝั่งของยูซุฮะเนี่ยแล้วก็เปิดอลิสเนี่ยคุณได้ทีมกายภาพทีมหนึ่งเลยแต่ผมไม่รู้ว่า <laughs> เราจะเหลืองบไว้พอเปิดตัวอลิสหรือเปล่าวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะแต่ patch หน้าเนี่ยผมไปเห็น leak มาผมก็อยากเปิดเหมือนกันเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมก็อยากเปิดเหมือนกันนะ patch หน้าเฮ้ยแต่ก็นั่นแหละตัวน้องมันดีอ่ะก็ขอเปิดหน่อยกันแล้วกันอ่ะจัดไปสิบ roll แรก ซึ่งผมก็จะเปิดทางฝั่งของตัว W Engine ด้วย <laughs> แน่นอนฮะแต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะเปิดอลิสดีหรือเปล่าแต่ก็ขอไปคิดอีกทีนึงก็แล้วกันนะนะอลิสก็อยากเปิดอะเพราะว่า มันนั่นแหละมันจะได้ทีมทีมหนึ่งเลยแต่ก็ <laughs> เจนโดเราก็มีอยู่แล้วไงเจนโดมันก็เป็นตัว Anomaly เหมือนกัน อ่าเออผมจะบอกว่าตัวทางฝั่งของตัวอลิสเป็นตัว Anomaly แล้วก็เป็นธาตุกายภาพด้วยอ่าที่ผมบอกว่าเปิดได้ทีมหนึ่งเลยก็คือเนี่ยถ้าคุณเปิดทางฝั่งของยูซุฮะเนี่ยคุณได้ทีมกายภาพทีมหนึ่งเลย อ่าประมาณนี้เนาะ ก็บอกตามตรงเลยว่า <laughs> นั่นแหละ <laughs> มันก็อยากเปิดอะ แต่เจนโดนแล้วก็มีไง damage ก็จัดกว่าด้วย <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ แต่จากที่ผมได้ลองเล่นทางฝั่งของตัวอลิสเนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายมาก <laughs> เล่นง่ายกว่าเจนโดเพราะว่าอลิสเนี่ยมันมีให้เราได้เล่นด้วยผมไม่รู้หรอกว่าในเนื้อเรื่องหลักอะมีให้เล่นหรือเปล่าแต่ทางฝั่งของในเนื้อเรื่องของกิจกรรมอะมีให้เราได้เล่น หลังจากที่ผมได้ลองเล่นก็บอกตามตรงเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เออเก็บ stack แล้วก็ธาตุอะไรพวกนี้มันเล่นง่ายมากมัน movement มันเล่นง่ายแล้วก็เก็บ stack ธาตุง่ายด้วยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ก็น่าจับจ่ายใช้สอยอ่าสำหรับตัวอลิสนะ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เฮ้ยผมว่าเราโดนกันมาเยอะแล้ว เออผมอยากเก็บงบไว้ด้วยอะ ยังไม่ได้อีกเหรออ่าดูทรงผมไม่น่าเปิดอะไรละ <laughs> โดนเยอะขนาดนี้ โอเค W Engine เปิดดีไหมวะ ถ้าเปิด W Engine เราเราจะไม่มีเหลืองบไว้เปิด patch หน้า patch หน้ามันมีน้องเนี่ยน้องหัวแดงที่หางมันเป็นปืนอะซึ่งตัวนั้นผมก็อยากได้มาก ไม่มา โอเค มาบอกว่าวะ ขอละ
工事の工芸品ならぜひ危機開会をごひいきに。
เออ ไม่หลุดเลทก็บุญหัวแล้ว โอเค ได้ตัว Yuzuha ละ เออ W Engine ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดสิบโลก็ได้ อืม อยากได้นะ อยากได้ก็จัด <laughs> อยากได้ก็จัด โอ้ my god โอเค ไม่ได้ สคริปต์ ซึ่งผมก็นั่นแหละ ช่างแม่งละไม่เปิดอันนี้ก็ได้ <laughs> เอ้ย อย่าเก็บงบไว้เปิดน้อง <coughs> น้องหางปืนอ่ะ คุณก็ซึ่งผมก็จำชื่อนางไม่ไม่จำชื่อนางไม่ได้ <laughs> ในใน teaser ตอนเปิดเมืองเอ่อเวยเฟยก็มีชื่อน้องอยู่นะใต้ description แต่ไม่ได้อ่านจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละซึ่งเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้มาก คือคอนเซปต์การแต่งตัวแล้วก็ character design มันมันสวยมาก ก็เลยอยากได้ ในมุมมองผมนะ โอ้โห แม่ง นี่กูเข้า <laughs> นี่กูโดดเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลืออยู่ห้าพันแล้ว <laughs> โอ้ my freaking god เออไม่ได้อีกแล้ว เหลือยี่สิบโลท้ายแล้ว งบเหลือ <laughs> งบเหลืออยู่สองพัน อย่าหลุดเลทเลย อย่าหลุดเลย ขอละ อย่าหลุดเลย <laughs> โอ้ my god ถ้าหลุดไม่ถ้าแม่งหลุดไม่รู้จะ หาเพชรจากไหนแล้ว นอกจากเล่นในเรื่องแล้วก็นั่งทำนู่นทำนี่ให้มันได้เพชร เอ้ย เออ ได้ โอเค เรียบร้อย ก็นั่นแหละ ก็แพทช์ครึ่งหลังก็ มันน่าจะได้เปิดอลิสแล้วเพราะแม่งเหลืออยู่สองพัน ถ้ามันได้เร็วอ่ะ ก็นั่นแหละ ถ้าสมมุติได้ตัวละครประมาณสักห้าสิบหกสิบโลเนี่ย อันนี้ก็อาจจะพอไหวพอเปิดอลิสได้อยู่แหละ มั้งนะ เออ แต่พอมาโดนวินจินนี่มันหนักกว่าเดิม อ่ะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็บอกตามตรงเลยว่าเค็ม <laughs> เค็มอยู่พอสมควร ก็โดนไปเยอะจัดหนักเต็มเต็มเอาเรื่องอยู่ เต็มคาราเบลอยู่ อ่ะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ patch หนึ่งจุดสอง แล้วก็เป็นอีก patch หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะ ในมุมมองผม เอาจริงโดยรวมทุนเดิมผมแล้วผมชอบทะเลอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง ก็เลยค่อนข้างที่จะ enjoy กับ patch นี้อยู่แล้ว ก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมคลิปต่อไป ถ้าเป็นไปได้ก็เชิญกดแชร์กันด้วยพี่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะเนาะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya.